ครับมะปราง วันอาทิตย์นี้มาอีกที จากเขียวอยู่วันนี้เหลืองทั้งต้นเลยครับวันนี้ พร้อมกันเลยครับ ครับ เหลืองทั้งต้นเลยครับ เหลืองเหลืองเฮิมเฮิม นะครับ ลูกเท่าไข่ไก่เลย รอบนี้จะสวยหน่อยครับ เดี๋ยวจะเก็บไปฝากครับ เยอะมาก มีไม่กี่ต้น แต่ได้กินตลอดครับ มีแต่ลูกสวยๆครับ ไม่ได้ใส่ปุ๋ย อ่ะอันนี้ อันนี้โดดๆครับ พรุ่งนี้เก็บ ข้างบนเนี่ยเยอะครับอ่าดูเอาครับ นะ เหลืองเต็มต้น อืม อืม มีแรงเก็บหรือเปล่า ครับ ที่งานเกษตรแฟร์หน้าเขื่อน โลละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ ถ้าลูกใหญ่ๆอย่างนี้ ครับ เดี๋ยวไปแม่เดี๋ยวไปกินข้าว เดี๋ยวไป อยู่นี่อยู่ที่สวนเนี่ยอยู่ที่สวน อยู่ที่สวนนี่ไงแม่ อ่าเดี๋ยวไปกินเดี๋ยวไปกิน